เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้เป็นปีเยาวชนสากล และขอให้ประเทศสมาชิกร่วมเฉลิมฉลองปีเยาวชนสากล ภายใต้คำขวัญวันเยาวชนสากลที่ว่า ร่วมแรงแข่งขัน ช่วยกันพัฒนา ใฝ่หาสันติ เพื่อที่จะมุ่งเน้นให้เยาวชนอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเอง ในการที่จะแสดงพลังสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคม และประเทศชาติของตนเอง อันเป็นพลังที่สำคัญต่อการผลักดันความเจริญก้าวหน้าของทุกประเทศในประชาคมโลก รัฐบาลไทยในฐานะประเทศชาติสมาชิก โดยคณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์สองพระองค์ คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปด ซึ่งทั้งสองพระองค์เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อยังทรงพระเยาว์ ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ได้สร้างคุณูปการให้แก่ปวงชนชาวไทย ในการนำพาประเทศเปลี่ยนผ่านสู่ความสากล โดยยังคงความเป็นเอกราชของชาติไทยมาจนจวบปัจจุบัน จึงถือได้ว่าเป็นวันสิริมงคลที่เยาวชนไทย ควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ เยาวชนจึงควรพัฒนาตนเอง แสดงพลังสร้างสรรค์ อันเป็นประโยชน์ต่อตนเอง สังคม และประเทศชาติ เฉกเช่นยุวกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้งสองพระองค์และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานและพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระมหาพิชัยมงกุฎส่วนยอดของเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาติเพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจและสิริมงคลแก่เยาวชนและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นั้น รัฐบาลได้จัดงานเฉลิมฉลองวันเยาวชนแห่งชาติเป็นครั้งแรก เยาวชนไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติและทรงรับเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนับแต่นั้นมาเป็นระยะเวลา สี่สิบ ปีที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนในทุกด้านตั้งแต่ด้านการศึกษาด้านอาชีพด้านศิลปวัฒนธรรมด้านจริยธรรมด้านจิตสาธารณะด้านกีฬาด้านเทคโนโลยีด้านเกษตรกรรมโดยทุกองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนได้หนุนเสริมการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนอย่างต่อเนื่องบนพื้นฐานการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และคำนึงถึงบริบททางสังคมวัฒนธรรมศาสนา ไม่ลดทอนอัตลักษณ์ด้านเชื้อชาติทำให้เยาวชนได้สร้างสรรค์สังคมไทยให้พัฒนามีความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศได้อย่างมีศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิปีนี้เป็นปีมหามงคลครบรอบหนึ่งร้อยปีแห่งวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ผู้ทรงครองราชย์เมื่อยังทรงพระเยาว์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นองค์กรหลักในการดำเนินการพัฒนาศักยภาพเยาวชนและเป็นผู้จัดงานเฉลิมฉลองวันเยาวชนแห่งชาติในนามรัฐบาลจึงได้น้อมนำพระมหากรุณาธิคุณและพระราชกรณียกิจสำคัญของพระองค์มาเป็นหลักคิดในกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี สี่ ทศวรรษร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติประกอบด้วย หนึ่ง การจัดกิจกรรมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐรามาธิบดินทร์เนื่องในมหามงคลครบหนึ่งร้อยปี สอง พิจารณาคัดเลือกเยาวชนและกลุ่มเยาวชนดีเด่นบุคคลและองค์กรผู้ทำคุณประโยชน์แก่เยาวชนเข้ารับพระราชทานรางวัลจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดรายเพื่อส่งเสริมและประกาศเกียรติคุณให้เป็นเยาวชนกลุ่มเยาวชนบุคคลองค์กรในการส่งเสริมเด็กและเยาวชนตระหนักคุณค่าความสำคัญของตนเองในการพัฒนาประเทศและแสดงพลังอย่างสร้างสรรค์ สาม จัดพิธีเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมวายุภักษ์แกรนด์บอลลูม โรงแรมเซ็นทรัลไลฟ์ ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร อันเป็นการประกาศเกียรติคุณแก่เด็กและเยาวชน กลุ่มเยาวชนดีเด่น บุคคล และองค์กร ผู้ทำคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชน รวมถึงแสดงผลงานการพัฒนาศักยภาพเยาวชน ของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ และองค์กรภาคี สี่ และสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชน ส่วนราชการ องค์กรภาคเอกชน ทั้ง เจ็ดสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ ในการร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง จัดนิทรรศการ การแสดงความสามารถของเยาวชน การสร้างจิตสาธารณะผ่านกิจกรรมพัฒนาชุมชน ประกาศเกียรติคุณแก่เด็กและเยาวชน บุคคลและองค์กร ผู้ทำคุณประโยชน์แก่เยาวชน ก้าวสู่ปีที่ สี่สิบเอ็ด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะมุ่งมั่น พัฒนา ส่งเสริมเยาวชน ให้เป็นพลเมืองคุณภาพ เป็นพลังสร้างสรรค์ของชาติต่อไป